อายเนี่ยนะ กลยุทธ์วิธีการเรียกลูกค้าแบบใหม่ของแกส้มตำจัดจ้าน10 บาทโอ้ขาย10 บาทเนี่ยทุนยังไม่ได้เลยโอ้ย
พี่กาฟิลขายแบบนี้แหละที่ทำให้เรารวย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 
ฉันว่านะขายแบบนี้มีแต่เจ๊งเจ๊งเจ๊งทำแบบนี้ฉันไม่เอาด้วยหรอก
พี่กาฟิลพี่เป็นคนบอกฉันเองนี่ว่าช่วงนี้ร้านเราลูกค้าแทบจะไม่มีเลยนี่ไงกลยุทธ์ที่ฉันหามาให้พี่
ขายแบบนี้มีแต่ขาดทุนเท่านั้นแหละโอ้ย
พี่กาฟิลเชื่อฉันถ้าเราขายแบบนี้รวยแน่
ส้มตำจ้าส้มตำจัดจ้าน10 บาท10 บาทจ้า
10 บาทเท่านั้นนะจ๊ะถูกกว่านี้ไม่มีที่ไหนแล้วนะจ๊ะ10 บาท10 บาทจ้า
ส้มตำก็แซ่บแม่ค้าก็
แซ่บแซ่บหลายจ้าแซ่บหลายส้มตำจ้าส้มตำเฮ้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 
ไปจ้า ส้มตำจ้า
ส้มตำจ้าโอ้ยคุณคนสวยส้มตำจ้า
หู ส้มตำจัดจ้าน10 บาทไม่คิดเลยเนี่ยว่าชุมชนของเราจะมีร้านส้มตำเปิดใหม่แม่ค้าจ้างั้นฉันเอาตำไทยหนึ่งขอไม่เผ็ดนะจ๊ะฉันไม่ค่อยกินเผ็ด
ได้จ้าตำไทยหนึ่งไม่เผ็ดนั่งรอเลยค่ะเดี๋ยวจัดให้จ้า
ไปแม่ค้าตัวจริง
ไป
น้องสาวอย่าลืมอูมามิ
อูมามิคิมิโนโตะ
โจะโจะ
เคล็ดลับความอร่อยจ้ะพี่กาฟิล
โบเบ๋เลย
โบเบะ เคล็ดลับความอร่อยต้องอยู่ที่น้ำมันจ้ะพี่กาฟิล พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่สาว
หอม เหนียว ว้าว แม่ค้าจ๊ะ น้ำอยู่ตรงไหนจ๊ะ
อยู่ตรงนั้นไงจ๊ะคนสวย ตามสบาย
แม่ค้าเก็บตังค์จ้า
เก็บตังค์นะจ๊ะ ส้มตำ1น้ำ1 2 3 4 5ทั้งหมด260จ้ะ
260แต่ป้ายหน้าร้านเขียนว่า10 บาทไม่ใช่เหรอจ๊ะทำไมเป็น260ได้อะ
ใช่ไงจ๊ะส้มตำ10 บาทส่วนน้ำที่เธอกินเนี่ย1 2 3 4 5ขวดละ50ทั้งหมดเป็น260จ่ายมา
ขวดละ50ทำไมมันแพงแบบเนี้ยนี่เป็นน้ำแร่แล้วไงแล้วป้ายเนี่ยไม่เห็นมีเขียนเลยแบบเนี้ยยังไงฉันก็ไม่จ่ายจ่ายแค่ค่าส้มตำค่ะ
แล้วไงอ่ะมันเป็นสิทธิ์ของร้านฉันฉันจะขายขวด50 60ก็เป็นสิทธิ์ของร้านฉันเพราะฉะนั้นเธอจ่ายมา
ก็ร้านเขียนไม่ละเอียดเองนี่
เน่เน่เน่เธอจะมาโกงใช่ไหมฉันจะแจ้งตำรวจนะว่าเธอกินแล้วไม่จ่ายจ่ายมาเลยนะถ้าไม่จ่ายอ่ะพี่ฟิว โทรแจ้งเลย191ยายคนนี้กินแล้วไม่จ่าย
ได้เลย
จ่ายก็ได้ครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย
พี่สาว
โอ้ยพี่ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าวิธีเนี้ยมันจะหาเงินได้ง่ายขนาดเนี้ย โอ้โหลูกค้าคนเดียวกินน้ำตั้ง5 ขวด
ได้ตั้ง260พี่กาฟิลพี่คิดดูนะถ้าวันวันหนึ่งอ่ะมีคนมากินแบบนี้อ่ะสัก10คนเราก็จะรวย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  มาจ้าส้มตำจานละ10 บาทเท่านั้นนะจ้ามาเลยจ้า
ส้มตำจัดจานจ้า10 บาท 10 บาท
จานละ10 บาทเท่านั้นนะจ้าแซ่บนัวมาทางนี้เลยจ้า
ส้มตำจ้า
มาจ้า
อุ้ยผู้ชายจะเดินผ่านไปเฉยๆเหรอจ้าแวะนี่ก่อนส
อะไรอะส้มตำจัดจ้าน10
ิ
บาทเองเหรอ
ใช่จ้ะส้มตำจัดจ้านพริกพร้อมก่อสุดหล่อรับอะไรดีคะ
ฉันเอาส้มตำครกหนึ่งขอเผ็ดๆนัวๆเลยนะ
ได้จ้ะแซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ดนัวนัวเชิญไปนั่งรอเลยค่ะ
นั่งรอนะ
โอ๊กโอ๊ก 1
2 3 เริ่ม
3 นี่จ้ะน้องสาวถ้าจะให้เผ็ดแซ่บมันต้อง
ใส่เราลงไป
พริก
อ๋อจ้ะ แบบสับแบบนัวแน่นอนจ้ะพี่สุดหล่อ
เส้นนิดเดียวพอเดี๋ยวไม่
เผ็ด เผ็ดแซ่บนัวแน่นอนจ้ะ เผ็ดเผ็ดเราก็จัดให้ไงพี่สาว ส้มตำมาเสิร์ฟแล้วค่ะพี่สุดหล่อ
แม่ค้าแซ่บขนาดเนี้ยแล้วส้มตำอ่ะจะแซ่บขนาดไหนเนี่ย โห นี่เผ็ดเผ็ด
แซ่บพอไหมจ๊ะ
จ้ะ เออ เผ็ด แม่ค้าคิดเงินเลย
ได้จ้าเก็บเงินใช่ไหมจ๊ะ
เท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ส้มตำ10 บาทจ้ะน้ำ10 ขวดรวมเป็น510 บาทจ้ะ
โอ้โหส้มตำอะไรเนี่ยทำไมมันตั้ง510 บาทอะแม่ค้า
มันก็ถูกแล้วไหมส้มตำ1 จานน้ำอีก10 ขวดที่ หมดเกลี้ยงเลย510 บาทจ้ะ
นี่มันน้ำยี่ห้ออะไรเนี่ยทำไมมันแพงขนาดนี้แล้วไอ้ส้มตำเนี่ยป้ายก็เขียนอยู่ไม่ใช่หรอว่า10 บาทอะ
ก็ส้มตำ10 บาทไงแต่น้ำฉันขายขวด50
โหแพงขนาดนี้ฉันไม่จ่ายหรอกน้ำบ้าอะไรวะ
อ้าวสุดหล่อสั่งเองไม่ใช่เหรอจ๊ะส้มตำเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บนัวนัวก็จัดให้แล้วไงแล้วดูน้ำสิกินไม่เหลือแม้แต่สักหยดเนี่ยจ่ายมาเลยนะ510 บาท
ฉันไม่จ่ายในป้ายก็เขียนอยู่ว่า10 บาทไม่จ่ายเว้ย
ไม่จ่ายเหรอไม่จ่ายไม่
พี่ฟิวตำรวจไปฟ้องผู้ใหญ่บ้านไป
เดี๋ยว
นั่นน่ะแบงค์500นะเอามา
10 บาทด้วย
ฝากไว้ก่อนเถอะ
มาเอาด้วยนะ
510 บาท พี่กาฟิล ทำไมผู้หญิงคนนั้นมากินส้มตำถึงทำหน้าเศร้าขนาดนั้นน่ะ
นั่นน่ะสิมากินส้มตำแซ่บๆแต่ หน้าไม่ค่อยแซ่บเลย
อยากรู้ นำเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ทำไมมากินส้มตำแต่หน้าเศร้าจังเลยจ๊ะ อยากรู้
อยากรู้นะจ๊ะ
คือจริงๆแล้วคนที่ชอบกินส้มตำไม่ใช่ฉันหรอกจ้ะ แต่เป็นพี่ชายของฉันที่ชอบกินส้มตำมากแต่ไม่รู้ว่าวันก่อนอะไปกินที่ร้านไหนมาก็เลยไม่สบายจนต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลนะจ๊ะ
ฮะโรงพยาบาล
ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่า ในชีวิตเนี้ยจะยังกินส้มตำได้อยู่ไหม แต่ฉันก็ไม่รู้นะว่าร้านไหนที่มันทำแบบนี้กับพี่ฉันถ้าฉันรู้ว่าร้านไหนทำนะรับรองฉันจะเล่นให้โดนปิดไปเลย
ว่าแต่วันนี้กินอะไรดีจ๊ะ
เอาส้มตำจานหนึ่งจ้ะ
เผ็ดไหม
เผ็ดนิดหน่อยพอจ้ะ
ไป มานี่เลยมานี่มานี่ เฮ้ยแกเห็นไหมสุดท้ายมันต้องมีคนมาเดือดร้อนเนี่ยเขาจะปวดท้องเข้าโรงพยาบาลแกจะเอาอะไรไปรับผิดชอบเขา
โอ้ยพี่กาฟิว ท้องไส้เขาไม่ดีเองอะแล้วอีกอย่างอะมันมีหลักฐานไหมว่าเราอะใส่ผงชูรสลงไปเยอะๆใส่พริกลงไปเยอะๆเพื่อให้มันกินน้ำเราจะได้กำไรเห็นไหมเนี่ยไม่มีหลักฐานแสดงว่าเราไม่ผิดก็แค่นั้นอะ
เราไม่ผิดอะไรล่ะคนอื่นไม่เห็นแต่เราเนี่ยเราเห็นเต็มเต็มตาเลยแกแล้ววันหนึ่งถ้ามันมีคนมาปวดท้องเพิ่มเข้าโรงพยาบาลเพิ่มแกจะเอาปัญญาที่ไหนไปรับผิดชอบเขาฮะ
พี่ฟิวไม่มีใครรู้หรอกอย่าพูดมากมาทำส้มตำเร็ว พี่ไม่พูดก็แค่นั้นอะ
ไม่ต้องใส่เยอะอีกแล้ว
ฟิวกำไรอะกำไรอะ
โอ้ โอ้ย
ส้มตำได้แล้วจ้า เอาอะไรดีจ๊ะ
เอาส้มตำที่หนึ่งจ้ะ
ได้จ้ะ น่าคุ้นจัง
ก็ยายคนที่เราใส่ผงชูรสเยอะๆไงเห็นไหม ไม่เห็นเข้าโรงพยาบาลนี่ พี่ก็
ไม่ต้องไปใส่เยอะอีกนะ
กำไรกำไร
พอ
มันจะหมดแล้วพี่ฟิว
น้ำอยู่นู่นนะ
ค่ะ
แม่ค้าคิดเงินจ้ะ
ฉันด้วยจ้ะ
จ้า
เออ นี่พวกเธอสองคนไม่รู้สึก เผ็ดหรือว่าหิวน้ำคอแห้งบ้างเลยเหรอจ๊ะ
ก็ไม่นี่
แล้วเธอล่ะ
ก็ไม่นะคะปกติดี
แล้วพวกเธอสองคนไม่ดื่มน้ำกันเลยเหรอ
เหลือเท่าเดิมเลย
พวกฉันสองคนพกน้ำมาเองจ้ะ จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำแพงๆ แล้วก็เกินมาตรฐานแบบเนี้ย
นี่ถ้าพวกเธอสองคนทำแบบนี้อ่ะพวกฉันอ่ะจะเอากำไรจากไหนมาฮะทำไมถึงทำแบบนี้อ่ะ
กำไรอ่ะควรได้จากการค้าขายแบบปกติไม่ใช่มาโกงกันแบบนี้
ใช่ แหมถ้ามาเป็นคิดส้มตำราคาถูกราคา10 บาท แต่จริงๆแล้วเนี่ยค่าน้ำก็แพงแพงแพงหูฉี่เลย
แล้วอย่าคิดว่าพวกฉันไม่รู้นะว่าพวกเธออ่ะใส่ผงชูรสเป็นถุงๆใส่พริกทีละเยอะๆจะได้ต้องการกินน้ำแล้วก็ฟันกำไรจากค่าน้ำใช่ไหมล่ะ
อ๋อแล้วส้มตำที่พวกเธอสองคนทำเนี่ยพวกฉันไม่ได้กินจ้ะมันอยู่ตรงนี้
เธอสองคนเอาอะไรมาพูด
นี่ไงหลักฐาน
ร้านนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ ร้านนี้แหละ เดี๋ยวมิวทำยังไงก็ได้นะให้สองคนนี้มันสารภาพ แล้วเดี๋ยวพี่จะบันทึกเสียงไว้
ได้งั้นพี่รอฉันแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะ
เธอสองคนที่แสบมากเลยนะทำแบบนี้กับลูกค้าได้ยังไงอะแล้วถ้าลูกค้าเข้าโรงพยาบาลขึ้นมาจะรับผิดชอบไหวปะ
การทำมาค้าขายอ่ะต้องทำอย่างสุจริตไม่ใช่โกงลูกค้าแบบนี้อ่ะ
แล้ววันนี้หลักฐานก็มีให้เห็นชัดแล้วนะถ้าพวกเธอสองคนยังทำแบบนี้อยู่ฉันจะไปฟ้องสคบรับรองว่าร้านเธอได้โดนปิดจริงๆแน่
ทั้งสามคนจ๊ะฉันขอโทษนะที่ฉันทำไปอ่ะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะฉันแค่หวังกำไรนะจ๊ะฉันผิดไปแล้วหลังจากนี้อ่ะฉันสัญญาเลยนะจ๊ะว่าฉันจะขายราคาเท่าเดิมส่วนเงินทุกบาททุกสตางค์อ่ะฉันยินดีจะรับผิดชอบจ้ะฉันขอโทษนะจ๊ะอย่าเอาเรื่องฉันเลยนะจ๊ะฉันขอโทษจ้ะขอโทษจริงๆจ้ะ
ได้พวกฉันสามคนมารอบเนี่ยมาตักเตือนแต่ถ้ายังเห็นอีกเนี่ยไปนอนในคุกแน่นอนจ้ะ
ขอโทษจ้ะ
สำนึกจริงปะเนี่ย
ขอโทษจ้ะ
ไปกันดีกว่า
ขอโทษนะจ๊ะ
ไอ พี่ไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าเรื่องแบบเนี้ยทำให้เราต้องเสียเงินเยอะขนาดเนี้ยต้องไปจ่ายเงินชดเชยให้ลูกค้าอีกโอ๊ย ไออย่าทำแบบนี้อีกนะเรากลับมาขายส้มตำจานละ50 บาทเหมือนเดิมก็ได้
จ้ะพี่กาฟิล ฉันอะจะกลับมาขายเหมือนเดิมจะไม่มักง่ายอีกแล้ว แต่ว่าจะมีลูกค้ามากินร้านเราอีกไหมเนี่ยพี่กาฟิล
มีสิอายอะตำส้มตำอร่อยจะตายพี่นะเชื่อฝีมืออายต่อให้อายขาย60 บาทยังมีคนซื้อเลยนะ เริ่มใหม่วันนี้แหละไม่สาย
ก็ได้จ้ะ
ตำส้มตำ